จุดแรกค่ะชวนคุณผู้ชมไปที่พรมแดนไทยลาวกันก่อนค่ะ จุดนี้อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะบรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วค่ะสำหรับชายแดนไทยลาวที่ตำบลห้วยโก๋นอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะคะ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้สักสามปีการค้าขายที่นี่ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพปิดหมดนะคะเงียบสงัดไม่มีการค้าขายค่ะแต่ว่าล่าสุดหลังจากที่มีการเปิดด่านพรมแดนเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก็เรียกว่าสิบหกวันแล้วนะคะคึกคักกลับมามีชีวิตชีวาคุณจันทนาตาคำนักข่าวพลเมืองรายงานว่าวันนี้ที่ห้วยโก๋นกำลังมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ด่านข้ามพรมแดนไทยลาวนะคะ ตลาดนะคะ หลังจากที่มีการปิดไป สาม ปีนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดวันนี้ มีการเปิดตลาดมาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศเริ่มคลึกครื้นนะคะ มีแม่ค้าทั้งคนไทยและคนลาวมาจับจองที่กันเพื่อจำจัดจำหน่ายสินค้านะคะ
สบายดีมื้อนี้เป็นแม่ค้าตั้งลาวมาขายผ้า แต่ก่อนก็เคยมาขายอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ได้มาใหม่ แต่ข้างก่อนถ้ามันเป็นโควิดเนาะมาหากันบ่ได้ ระยะสองปีหาสามปีแล้วบ่ได้มาหันหน้าคนไทยเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีที่สุดที่ว่าได้มาขายผ้า คนลาวมีผ้าสิมาทอผ้าทอแล้วก็มาขายให้คนไทย คึกคักที่สุดและดีแม่นี่ดีใจที่สุดที่ว่าได้มาพบหน้าพ้อตาพี่น้องทางไทยนี่นะ
อาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้านี้มีแม่ค้าฝั่งลาวมาด้วยไหมคะ
มานิดเดียวจ้ะเพราะว่ายัง เขาตรวจโควิดเยอะ เลยเข้ามาไม่เยอะ
อันนี้ก็เริ่มถือว่าเริ่มคึกคักแล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะว่าเห็นคนเดินตลอดเลยไม่ขาดสายเลยค่ะ
โอ้เงินก็บ่เป็นราคาปานใดเออ เงินลาวนี่ลดผ่อนอ่อนโตลง แล้วก็ลำบากเนาะให้หึงอัน ทาง ไทยนี่ลดผ่อนอันเก็บภาษีอะเก็บอันอากรมาหังหลายๆนี่นะครับบ่มีส่ำนี้แหละเนาะ
แม้ว่าค่าเงินจะเปลี่ยนไปแต่ว่าการได้ค้าขายก็คือการดำรงชีพแล้วก็พาชีวิตไปข้างหน้านะคะหลังจากที่โควิดพีคจัดๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือตลาดบริเวณหน้าด่านค่ะเขาจะเปิดขายเฉพาะวันพุธแล้วก็วันเสาร์เท่านั้นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่จะต้องข้ามพรมแดนเข้ามาขายจุดนี้แม้ว่าจะอยู่ตรงเส้นพรมแดนพอดีนะคะแต่พอเข้ามาข้ามมาปั๊บต้องตรวจสอบสินค้าคือนำมาตรวจโควิดกันก่อนแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนจะเข้ามายังในฝั่งไทยนี่เป็นไปตามมาตรการคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดน่านค่ะ
มาเลยค่ะ
พรมแดนยังคงคุมกันเข้มนะคะแต่ว่าภาพหนึ่งที่ชัดเจนก็คือกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ